รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น การจัดการเรียนการสอนในช่วงวิกฤตของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม แนวทางการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโดยใช้นวัตกรรมโคโรนาโมเดลของโรงเรียนบ้านหุบบอนจังหวัดชลบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม กิจกรรมมอบถุงยังชีพและเป็นกำลังใจให้นักเรียนและผู้ปกครองในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของโรงเรียนวัดโบกขรณีจังหวัดปัตตานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสาม โครงการเห็ดน่ารู้ของนักเรียนชั้นอนุบาลสามของโรงเรียนบ้านฉลองจังหวัดภูเก็ตสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต และในช่วงของครูดีศรีสปทสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูสุชาติคำพรคุณครูโรงเรียนอนุบาลลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสองกับตอนที่มีชื่อว่าสาธุชนน้อมบูชาค่าของครู รวมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป